พี่น้องกำลังสิเก็บนกครับ มีนกขันครับผม เอาไหมเอาไหม เอา เอาเอามัน คุณกำหำครับผม แต้มสองของเช้านี้ครับ นกก็จะเล่นไม่ค่อยดีเนาะนกมันโผนติดคลื่นผมจับออกจับคลื่นออกจากขามันครับดีแล้วที่ยังขัน ไปไหนละ เต็มข้อครับ นกเล่นได้แค่หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับมันยังผัดขน อะไรก็เริ่มเต็มดีแล้วแหละแต่ว่ามันออกจากกรงผสมมาเนาะ เคาะครั้งที่ห้าครับออกจากกรงผสม หลักที่ห้าครับออกจากกรงผสมมาเนาะ วาย เอ็น วาย ก็เล่นได้แค่นี้แหละครับนกไม่เก่งเหมือนนกเขาเนาะ ก็พอเล่นได้ อันนี้เสียงเสียงกลาง นี่ครับลาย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  คืนกำหำเนาะ นี่เต็มข้ออีกแล้วครับ ตัวที่สองก็เต็มข้อเนาะ หมายเหมือนเดิมครับ เล่นไม่เหมือนเขาติดป่าครับผม สวนเป็นไล่ไป นี่ครับได้ตัวแล้วเต็มข้อเนาะ ลงไว้จบไว้ใส่ในป่าหญ้าครับมันถากไม่ได้นี่ ถากไว้มดเยอะเลยไม่ใส่ครับใส่ในนี้แหละ โอเคครับผมนกเล่นได้แค่หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ